หวานฉ่ำปอด บ่าวสาวป้ายแดงบินลัดฟ้าฮันนีมูนไกลถึงลอนดอน ควงแขนเข้าพิธีวิวาห์หวานชื่นมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับคู่รักศิลปินเนะอโณทัยนิรุตติเมธี นักกราฟิกดีไซน์และนักวาดภาพประกอบเจ้าของผลงานศิลปะแนวสตรีทอาร์ตที่รู้จักผลงานกันในนามอโนะกับ นตปณตคุณประเสริฐ Getsunova เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาณโรงแรมคาเพลล่าแบงคอก ล่าสุดอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆหลังแต่งงานคู่รักนตเนะ ได้แพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าพร้อมคุณแม่ไปเที่ยวไกลถึงประเทศอังกฤษพร้อมเสิร์ฟภาพหวานๆโดยระบุว่า ลอนดอนทริปต่างประเทศแรกในรอบเกือบ 3 ปี ว่าแต่ทริปนี้จะมีข่าวดีเรื่องเบบีเป็นของฝากกลับมาเมืองไทยหรือเปล่านะ